ไม่ได้ไปไหนนะครับ หลายๆคนถามมาในคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมึงยังอยู่ดีหรือเปล่าปากดีแบบมึงอะไรเงี้ยไม่ได้ไปไหนครับพอดีไปพากย์บอลที่ร้านมาลดีฟมาครับแล้วก็ยังไม่มีเวลาได้อัดคลิปครับอ่ะโอเคอัดคลิปแล้วนะครับก็เป็นอีกเกมนึงที่ผมรู้สึกว่าแพ้แมนซิตี้ผมก็ไม่ได้น่าอายนะเพราะทีมอย่างแมนซิตี้แม่งโคตรดีจริงๆก็ต้องยอมรับครับวันนี้เป็นเกมที่แมนยูผมว่าครึ่งแรกเป็นเกมที่แมนยูทำได้ดีมากๆกันนะทำได้ดีมากๆแล้วก็สู้กับแมนซิตี้ได้สนุกแต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวของแมนซิตี้แม่งมันก็ดีกว่าจริงๆครับแมนยูตัวที่ลงเปลี่ยนมาที่พอจะเปลี่ยนเกมได้อย่างกานาโชมีแค่คนเดียววอลเวกฮอสอะไรเงี้ยต่างๆลงมามันก็ก็เข้าใจได้อะครับปีหน้าเสริมทัพดีๆอ่ะก็ก็ถือมีอนาคตที่ดีแหละครับสำหรับทีมแมนยูเนาะส่วนทีมแมนซิตี้ก็ต้องเข้าใจว่าแม่งสุดยอดจริงๆก็ต้องยอมรับนะคุณเห็นไหมวันนี้นักเตะอย่างรูเบนดิอาสเล่นได้แม่งโคตรนิ่งนักเตะอย่างจอห์นสโตนนี่โอ้โหสุดยอดไม่รู้ว่าใครไปเข้าฝันในเป๊ปนะให้มันไปเล่นแดนกลางคู่กับโรดี้แม่งจับบอลไม่พลาดเลยวันนี้นะครับแมนยูนี่ทำได้ดีเก็บกองหน้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ได้เก็บเควินเดบรอยได้แต่ เก็บทางฝั่งของอิลคายกุนโดกันไม่ได้นะครับนี่คือหนึ่งนักเตะ key man สำคัญวันนี้ที่ทำให้แมนยูแพ้ในเกมนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าแมนซิตี้ดีกว่าแต่ถามว่าอายไหมไม่อายครับแพ้ทีมที่กำลังจะเป็นสามแชมป์ในฤดูกาลนี้แพ้สุดยอดทีมแบบนี้สำหรับผมก็ถือว่าโอเคสบายๆแพ้ยอดทีมก็ก็รับได้ครับก็รับได้ไม่มีปัญหาและฤดูกาลนี้แมนยูเองก็ถือว่าสอบผ่านเพราะว่าทำได้ตามเป้าจบ top four แถมกำไรอีกด้วยซ้ำได้แชมป์คาราบาวคัพมาอีกหนึ่งใบรายการนี้ไม่ได้แชมป์ก็ถือว่าชิวๆไปก็ไม่ได้มีปัญหานะครับก็ก็ต้องยอมรับครับว่าแมนซิตี้ชุดนี้แม่งโคตรดีชมเลยครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำทีมดีมากนักเตะภายในทีมก็โคตรสุดยอดครับก็ขออวยพรและกันให้แฟนแมนซิตี้ประสบความสำเร็จกับการคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับ